ครับ
เอาละครับมาดูคู่นี้นะครับจังหวะฝีมือนี่เริ่มจะเข้าที่ 100% แล้วล่ะ
เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนดาวหน้าพร้อมด้วยร้านเดอะสเปซขอนแก่นนะครับร้านเดอะ
สามารถพยัคฆ์อรุณด้วยนะครับ ไม่ได้เหมือนกันมั่นอกมั่นใจไม่ได้นะครับโอ้ตา
กลับมาภาคนี้ในชื่อใหม่3ไฟต์นะครับแพ้ภูสิงห์แพ้อนันต
นะครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเดลแอนตาซินชนิดเม็ด
สวยงามนะครับในขณะที่ชรัณต้องเล่นครับแล้วก็มีหมัดมีศอกถือว่าอันตรายด้วยครับ
มีสิทธิ์สูงเลยครับที่จะไม่ครบเป็นมวยฝีมือก็จริงครับแต่ว่าจังหวะบวกก็น่ากลัวเหมือนกันครับล่าสุดนี่แหละครับลูกดักแทง ล่าสุดนี่ดักแทงส่งก้าวหน้าร่วงให้
รูปร่างแกดีด้วยครับโอ้โหดูมาแต่ชรัณเลยครับมวยฝีมือแต่ว่าเข่าโอ้โหเข่าแกนี่เผลอเป็นยกแทงยกแทงชรัณมีศอกสลับ นี่
ซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็มีลูกถีบอาวุธจังหวะไปเรื่อยครับ
รักใครชอบใครก็เชียร์ได้เลยครับ ค่ายใหญ่ค่ายใหญ่มีศอกขวางไว้
นี่ครับชรัณโอ้โหซ้ายแล้วขยับ ช่วงชิงจังหวะกันอยู่ครับมาออก เจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับศูนย์พร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นี่เกมเปิดกันเต็มตัวแล้วนะครับโดยด้วย เบียดขยับออกแข้งออกแข้งโอ้ยนะครับชรัณ สองหมัดก็ขยับแล้วก็แทงขวาไปดื้อๆเลยครับ
ตามกันครับยก3ครับเอาตีได้ยืนระยะห่างเดี๋ยวโดนตีซ้ายหมัดหมัดมาเอาหล่นเลยครับโอ้โห กรรมการ อ้าวนับแล้วก็ยุติ
ไป